ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ เนี่ยผมก็ สิได้เอาชุด ซี พี อี นะครับมอบให้ พ่อใหญ่บ้านและทีมงานพ่อใหญ่บ้านผู้ซอยสารวัตรเพิ่นนะครับที่ บอร์ดบิ๊กแพรวพราวเนี่ยเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เนาะครับ เพราะว่าเพิ่นได้ขอไปนะขอไปเพิ่นก็เลยส่งมาให้แล้วเรียบร้อยก็สิได้ มอบให้ พ่อใหญ่บ้านบันสี่แยกนนทองครับหมู่เก่าเป็นบ้านของ ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะนี่ครับ จัดมอบให้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนะครับนี่ครับ เป็นชุด
จำจำนวนจักชุดครับ
ยี่สิบครับยี่สิบชุดเนาะครับเพราะว่าที่แรกก็ขอไป ว่าสิบห้าวันนะ ก็บ่รู้จักเนาะว่าอันนี้ บ้านก็เพิ่นเลยว่าเอาแต่ว่าอันให้ยี่สิบชุดเลยเพิ่นว่านะก็เลย ก็เลย
โอเคเต้ย
ยี่สิบก็เอาวะ
เต้ย
นี่ครับ เป็นชุด
โอเค
พีพี อี ให้ป้องกันพวก
ลงไทยบ่ค่อยนะ
พวกที่มากักตัวออกมาแต่กรุงเทพนะครับมากักตัวแบบว่าคือว่าทีมงานอสมหรือว่าพยาบาลสารวัตรแบบว่าเขาไป
ในบ้านเจ้าสอง
ไปเบิ่งนะครับไปตรวจคัดกรองนะครับ นี่ครับ
เอาถ่ายรูปเอามาเอามาสอนนะ เอาเอาเอา
<laughs>
อ่ะถือบุละอัน
อืมนะ
ถือบุละอันอันนี้สิถ่ายรูปลงไลน์
เออ เอาจังสิ
หนึ่งสองสาม โอเค
นี่ยังก็ขอบคุณขอบคุณคุณหมอขนาดว่าที่บัน
อ่าเรา
ต่อไปบัน
ต้องผู้ซอยต้องเนี่ยเรา
เออ
นำกัน
ครับก็
เอามาใกล้
ผมกับผู้ใหญ่บ้านมันที่แยกนนทองนะครับสายทองท่านี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับทางทีมแพรวพราวนะครับ หรือว่าเจ้าภาพที่ส่งชุดพีนะครับ หรือว่าเป็นจุด การสนามเบื้องต้นนะครับ ของ จิตอาสาเพิ่นเข้าไปนะครับอสมหรือว่าผู้นำชุมชนที่เข้าไป
ครับ
ให้ความบริการผู้ที่ติดเชื้อนะครับก็
ครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันก็ ขาดแคลนนะครับ ก็ด้วยสินน้ำใจของเพิ่นก็ทาง ลูกบ้านหรือว่าทีมงานผู้ใหญ่บ้านหมู่เก่าหรือว่าอสมนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ผู้ซอยครับผู้ซอยพยาบาล
อืมผมผู้ซอยคือเก่าล่ะครับคนเดิมคนเคยพัฒนุพัฒนานั่นล่ะครับ
<laughs> ผู้ซอยซัก
<laughs> เออมื้อนี้มาเอ่อ
<laughs>
เห็นว่าเพิ่นสิมาแจกชุดแจกหยังนะครับผมกับเอ่ย
มามอบชุด
ในนามผู้ซอยเออเพิ่นเอามามอบชุดให้เนาะทางแพรวพราวก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อผมก็บ่มีหยังหลายก็นอกจากสิคำอวยพรหยังดีๆนี่นะให้ทางแพรวพราวอืม
พยาบาลฟินแลนด์
เออ ผมก็หวังว่าในโควิดนี่มันให้มันช่วงมันเซาไวๆให้อันแพรวพราวมีการมีงานเนาะ ให้ได้เงินได้คำครับ
<laughs> อ่า
เออมีการมีงานได้หลาย อ่ามีความสุขความเจริญนะครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณได้หลายครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผู้ซอยพ้องมีหยังสิเว้าอยู่บ่
บ่บ่ครับ
บ่มี
เออ
มาที่ละ ไป
อ่าอ่าบ่มีกับพอดีเพิ่นสิไปธุระครับขออันนี้ครับอันนี้
ครับ คือว่าทางพยาบาลเพิ่นก็สิเข้าประชุมนะครับเพิ่นออกมาแต่วัดเพิ่นเถาะเพิ่นก็สิเลยโทรเอิ้นเพิ่นครับไปใส่บาตรเออเพิ่น
ครับ พอดีไปใส่บาตรไปใส่บาตรแล้วแล้วก็ออกมาสิพอดีสิไปธุระงานหลายช่วงโควิด
ไป ครับ
<laughs> บ่ได้อยู่ได้เซา
ประชุมแผน
ไปไสไปประชุมแม่นบ่
หรอกครับ
อีสานเกี่ยวนะครับ ประชุมแผนจปทครับพวกเกี่ยวกับโควิดนี่ครับ
โอ้เกี่ยวกับโควิดนี่เนาะ เนี่ยครับ พยาบาลเพิ่นก็ สิได้ไปชุม
โอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งก่อน
อยู่อีสานเขียวนะครับ
ถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนสิจ้างแพ้วผ้ามางานอันศาลามันสี่แยก <laughs> คันถือกได้นี่คันถือกได้นี่
จ้า ว่ามันสิสวย
เออ
สิสามโมงเลยได้เจ้าได้สิบ่ทันข่อยทันอยู่เด้
เออไปก็ได้
บ่
ครับแสดงผมขอตัวนะครับ ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ
พอดีล่ะสิพาเพิ่นไปอันลงโขคือกันแหละครับ เรียงกันไป
เดี๋ยวครับคือว่าผมก็มอบให้ ของพ่อใหญ่บ้าน บัญชีแยกล้นห้องเนาะครับเนาะเพิ่นก็รับมอบไปแล้วเนาะครับเนาะชุด ซี พี อี ที่พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่า บอดแพรวพราวเนาะครับบอดบิ๊กบอดแพรวพราว กับมีสินน้ำใจ ส่ง นี่นะครับมอบมันต่อ ชุด ซี พี อี เนาะครับเนาะผมก็ได้ขอขอเพิ่นไปให้เพิ่นบริจาคมาเนาะครับเพิ่นก็จัดจัดให้มาวันต่อผมก็ขอไป
เพราะว่าบ่ไหวจับก็ หลาย มันออกลูกสองแม่พร้อมกันบัดตัวแม่ออกก่อนแม่ออกรุ่นกัดลูกกัดตะพื้นตะพื้นบาด
สิบห้าชุดผมว่าเพราะว่า เพราะว่ามันทีมงานก็ประมาณสิบ
ได้หมด จักแม่นตัวบัดลูกตัวใหม่
สิบกว่าคนนะครับ ผมก็เลยว่าเอาสิบห้าชุด
บักเถิกว่าออกแล้วบักเถิกตัว
เพิ่นก็เลย บอส ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเลยว่าเอาให้สิบ ยี่สิบชุดไปเลยเพิ่นว่า ครับครับครับก็ว่าขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ
เออมันเป็นแม่ขาว
<coughs> แต่ว่าเพิ่นก็สิได้ไป ทางผู้ซอยทางนี้เพิ่นก็สิได้เอาไป
ออกบ่ได้
ให้พวกอสมนะครับ
ขึ้นไป
ทีมอสมนะครับ
บ่
ไปคัดกรองพวกที่ออก มาแต่ กรุงเทพนะครับ มาแต่กรุงเทพก็ออกมากักตัวอยู่บ้าน คือบ่ไปนำบ่ไปนำคือบ่ไปนำ
ฮะ เออไปอยู่กัน
บ่ มากักตัวอยู่บ้านเนาะครับเนาะก็ต้องได้ใช้ชุด
ถ้าเอาไป
ซี พี อี นี่แหละครับ
ให้คุณผู้จัด
ใส่ชุด ซี พี อี
ถ้าถ้าเอาไปมอบ
ไปใส่ก็ป้องกันเนาะครับเนาะ นะครับป้องกัน
มันเคยเคยหัวมันใส่
โควิด โควิดสิบเก้ามันอันตรายครับ อันตรายอีหลีในช่วงนี้วันต่อประเทศไทยเฮาเนาะครับเนาะก็ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็เป็น สองหมื่น กว่ามีมือมีหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ลดลงมาแหน่จักหน่อยหมื่น หมื่นแปดบ่ผมฟังอยู่เนาะครับเนาะ หมื่นแปดพัน กว่า หมื่นแปดพัน กว่าคนนี่แหละครับ
หมอทำไม
ผู้ที่ติดเชื้อนะครับติดเชื้อเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ผู้ที่ติดเชื้อก็อยู่ หมื่นแปดพัน กว่าครับโอ้ก็เป็นหลายเนาะครับเนาะ
บ่ทาน
เป็นหลายอีหลี ประเทศไทยเฮานี่ก็
จงไว้แต่ไปต่อนำ
กำลังผ่อนลงมาแหน่
จะเฝ้าปล่อย
มื้อวานนี่ครับผ่อนลงมาจากสองหมื่น
พอดีว่า
เนาะครับ สองหมื่น กว่า
บ่ได้ไปเว้ากับเพิ่นเขามามอบต่อให้ศูนย์กักควายใหญ่เลย
มาหลายมื้อ นี่ครับ มาหลายมื้อแล้วก็มีมื้อวานก็เบาลงมา
อืม
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันรู้อยู่นะครับผลยังบ่ทันได้ออกมาเนาะครับเนาะ
มันถึงแปดนาทีพอดี
เนี่ยครับ ผมจังว่า ทั้งผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมันก็ว่าโอ้ยขอ อันนี้ชุด ชุด ซี พี อี นำ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้บ่ว่าซั่นให้เพิ่นขอเพิ่นบริจาคมาได้บ่เพิ่นว่าครับ เดี๋ยวก็สิลองขอเบิ่งผมก็เลยว่านะ เดี๋ยวผมสิลองขอเบิ่งก็ยังบ่ทันรู้ว่าอันนี้เนาะผมก็ลองขอ เพิ่นก็ตอบมาว่า เอาจักชุดเพิ่นว่านะผมก็ว่า เอาสิบห้าชุดผมว่าเอาสิบห้าชุดผมว่า มันก็เออ เพิ่นว่าก็เลยบอกว่าเขียนที่อยู่มา ให้ยี่สิบชุดไปเลยเพิ่นว่านะ นี่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้หลายเนาะครับเนาะ กับบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทองเนาะครับเนาะนี่ครับ เพิ่ <coughs> นที่มีน้ำใจ ส่ง ชุด ซี พี อี มามอบให้ บ้านสี่แยกนนทองเนาะครับเป็นบ้านของ ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะนี่ครับ บ้านลุงทิดแสงทองฟินแลนด์ ก็ หูกันอยู่เนาะครับเนาะ อยู่ บ้านสี่แยกโนนทอง ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ ที่เป็นบ้านของลุงทิดนั่นล่ะ เพิ่นก็ได้ซอย ซอยมาวันบริจาคมาเป็น ยี่สิบชุดเนาะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้หลายเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ครับผมก็ สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันเนาะครับเนาะครับ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะก็คลิปหน้าก็จังพ้อกับลุงทิดใหม่มันก็ คลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ